สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับโปรเจกต์ Muaythai Fit Dance by CCC ค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ รับประกันว่า lower body ช่วงขาช่วงหลัง รับประกันว่าเหนื่อยแน่นอน พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง let's go
โอเคครับ วันนี้เรามาโฟกัสในส่วนของ upper body แล้วก็ในส่วนของระบบหัวใจ cardio โอเคนะครับ เท้าขวาด้านหน้าครับ อบอุ่นร่างกายจากการ easy bounce นะครับขยับข้อมือ shake your hand โอเคกำหมัดแน่นๆนะครับทุกคน boxing guard up แล้ว single right jab jab ขวาอย่างเดียว หรือหมัดหน้านะครับ ดันหัวไหล่ไปด้านหน้า เล็งที่จมูกคู่ต่อสู้ go โอเค รอบต่อไปหมัดหน้าหมัดหลังครับ one jab one cross ขวาและซ้าย one two เริ่มจากช้าๆครับ ทุกคนบิดหัวไหล่ไปด้านหน้า เกร็งหน้าท้อง ยืดหมัดให้สุดแขน หนึ่ง สอง จับจังหวะได้แล้วเปลี่ยนเป็น jab cross jab pulse go หนึ่ง สอง สาม แล้ว footwork สามจังหวะครับ หนึ่ง สอง สาม footwork พอเราเริ่มจับจังหวะได้แล้ว ออกหมัดให้แรงขึ้นเล็กน้อย แล้วเปลี่ยนจาก footwork เป็น scissor four three two one หนึ่ง สอง สาม และ สี่ สาม สอง หนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากมีแรงกระแทกนะครับ ดู option ด้านข้าง โอเค one more โอเค hold easy bounce เราจะเข้าสู่ combo ที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากช้าๆ combo ที่หนึ่งเท้าขวาด้านหน้า guard up take a look jab cross uppercut ขวาซ้ายขวา บิดหัวไหล่ไปด้านหน้าครับ หมัดงัด งัดขึ้นที่คาง เร็วขึ้นนิดนึง แล้วเราจะเพิ่มการเคลื่อนที่มาด้านหน้า โอเค ทุกคนครับ shuffle มาด้านหน้า go jab cross upper แล้วก้าวถอยหลังครับ กระโดดสลับขา four three two one เยี่ยมมาก หนึ่ง สอง สาม ถอย scissor เคลื่อนที่มาด้านหน้ามากขึ้นครับ บิดหัวไหล่ขวาซ้ายขวาใช่ เกร็งหน้าท้อง รอบสุดท้าย เยี่ยมมาก โอเค ทุกคนครับ front stand แล้ว jab ขวาซ้าย non stop upper body workout ให้คุณรู้สึก feel ที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ หน้าอก หน้าท้อง lower back โอเค ออกแรงมากขึ้นนิดนึงครับคุณทิชา
ไป ไปด้วยกัน
หัวใจกำลังเต้นเร็วขึ้นครับ เยี่ยมมาก อีกนิดเดียวครับทุกคน นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สองโห โอเคทุกคนครับ เราจะเรียนรู้ในส่วนของ combo ที่สอง เมื่อกี้เราได้ combo ที่หนึ่งไปแล้ว combo ที่สองให้เรายืนเท้าเท่ากัน ยกการ์ดขึ้นมาแล้วดูนะครับ ศอกตัดขวาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา และซ้ายครับ บิดส้นเท้า บิดสะโพก ตัดเข้าที่ชายโครง แขนขนานพื้น รอบต่อไปดูนะนะ เป็นขวา ซ้าย แล้วย่อหลบ โอเค ขวาซ้าย one two three and four หนึ่ง สองย่อ หัวเข่าตามปลายเท้า บิด บิดแล้วย่อครับ รอบสุดท้ายต่อไปแบบนี้ ตัดแล้วย่อ ตัดแล้วย่อ โอเค ซิงเกิล ซ้าย ขวา ซ้าย เยี่ยม ปรับ สองรอบสุดท้าย แล้ว jumping jack out in out in ทางบ้านครับ เราจะดัน heart rate ให้สูงขึ้น สำหรับคนที่ไม่อยากมีแรงกระแทก ใช้เป็น marching หรือ jogging แบบนี้ โอเค ขากว้างขึ้น
Squat ได้ไหมคะคุณแนท
ได้ครับผมเอาที่เราเหมาะสมกับตัวเองวันนี้
โอเค <laughs>
เราต่อไปทุกคนหันหน้าไปทางขวามือนะครับ เรามีการเคลื่อนที่ไปด้านข้าง เท้าขวาอยู่ด้านหน้า แจ๊บขวาสองที แล้ว easy bounce เปลี่ยนข้าง one two เริ่มจากช้าๆ โอเคนะครับ ค่อยๆ set up ก้าวขา ก้าวขา ไปทางซ้ายต่อยซ้าย ไปทางขวาต่อยขวา bounce เยี่ยม ทุกคนเริ่มจับจังหวะได้แล้ว เราจะเพิ่มให้มันยากขึ้น อีกนิดเดียว add on one elbow แล้วหลบนะนะ ตัดแล้วย่อหลบ yes ทันไหมครับ บิด แล้วหลบจินตนาการว่าคู่ต่อสู้กำลังโจมตีเราแล้วเราย่อหลบ เกร็งหน้าท้อง สี่รอบสุดท้ายก้าวขามากขึ้นครับ บิดมากขึ้น ย่อมากขึ้น อ่าเกร็งหน้าท้องนิดนึงครับ one more time hold marching ก็ได้ หรือ easy bounce ก็ได้พยายามเคลื่อนไหวร่างกายไว้ เดี๋ยวเราจะเอา combo ทั้งหมดมารวมกัน
เครื่องเริ่มร้อนแล้วคุณแนท
combo ที่หนึ่ง combo ที่สองโอเค เคลื่อนที่ไปด้านหน้า come on jab cross upper ถอยหลังครับ กระโดดสลับขาสี่ที หันหน้าไปทางขวา elbow แล้วย่อ เปลี่ยนข้าง เห็นภาพนะครับ เคลื่อนที่มาด้านหน้าฮะ ขวาซ้ายขวา shuffle โน้มตัวมาด้านหน้าเกร็งท้อง หันขวา ปัด ตัดแล้วย่อ one more ขออีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน เคลื่อนที่มาด้านหน้ามากขึ้นครับ บิดหัวไหล่ อืม ยากไหมทุกคน ทันอยู่นะ
สบ าย
Here we go ตัดครับ one more jumping jack นะฮะ Out in ทางบ้านโอเคไหม ถ้ารู้สึกเมื่อยหัวไหล่
เชื่อว่าทางบ้านก็ยังโอเคอยู่
shake your hand นิดนึง รอบต่อไปเราจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แต่ทำให้เร็วขึ้น ลองเคลื่อนที่มาข้างหน้ามากขึ้นนะครับ ทางบ้านถ้ามีพื้นที่ก้าวขามาเยอะๆ แล้วถอยยาวๆ โอเค อีกนิดเดียว count down ครับ four three two shuffle jab cross upper ถอยยาวๆ ถอยยาวๆ โน้มตัวขากว้าง หันขวา หนึ่ง สอง สาม เย้ ซ้ายครับ บิดลำตัว มาครับเข้า ใคร jog ได้ jog ใคร jog ไม่ได้ใช้เป็น marching go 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 ตัดครับ ย่อ squeeze หน้าท้องนิดนึง brace your ab สองรอบสุดท้าย Scissor สวยงามมากครูคิดโอเคนะครับครูคิดวิ่งให้ดูหน่อยฮะ โอ้ ทางบ้านบอกชนตู้แล้วตอนนี้ one more one more ทางซ้าย ย่อลึกๆย่อลึกๆ ครึ่งทาง
สุดยอด ครึ่งทางแล้วใช่ไหมคุณเนท
ขาซ้ายอยู่ด้านหน้า รอบนี้เร่งจังหวะนิดนึง challenge นะ
โอเค
เอาชนะตัวเองไปด้วยกันครับขาซ้ายอยู่ด้านหน้า jab ซ้ายอย่างเดียว one jab one cross ซ้ายขวาซ้ายขวาทุกคนฟังเสียงเพลง มันเร็วขึ้นนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องตามเพลงให้ทันด้วยกันต่อยแล้วดึงกลับรอบต่อไป jab cross jab go easy bounce เอา one two three สองรอบสุดท้าย แล้วเราเปลี่ยนจาก pulse เป็นท่าอะไรครับทุกคนจำได้ไหม Scissor four three two here we go บิดหัวไหล่มาด้านหน้ากำแน่นๆจินตนาการว่าเราถือเหรียญสิบอยู่ในมือตอนนี้นิ้วโป้งอย่าโผล่มา one more โอ้ footwork สูดลมหายใจเข้าลึกๆ combo ที่หนึ่งครับย้อนกลับมา ขาซ้ายอยู่ด้านหน้าดูนะ jab cross upper ตรงหลังงัด สอง target จมูกและคาง เร็วขึ้นเร็วขึ้น ย้อนกลับมา combo ที่หนึ่งเคลื่อนที่มาด้านหน้า shuffle ซ้ายขวาซ้าย ถอยหลังครับ scissor four three two come on บิดลำตัวย่อและยืดเกร็งหน้าท้องเยอะๆ option ดูด้านข้างนะครับ มีแรงกระแทกหรือไม่มีแรงกระแทก แล้วแต่คุณ one more front stand ซ้ายขวา jab cardio training cardio ระบบหัวใจไหลเวียนเลือดครับเราจะรู้สึกออกกำลังกายได้นานขึ้น เหนื่อยช้าลง สามสิบสองทีสุดท้าย เร่งความเร็ว จิกปลายเท้าไว้กับพื้นล็อกสะโพกนะครับใครส่ายก้นอยู่ตอนนี้ล็อกสะโพกนิดนึง count down ห้า สี่ สามชูมือซ้ายขึ้น ทางบ้าน ขากว้าง มวยไทยการ์ดตัดซ้ายตัดขวา go ซ้ายขวา เห็นจังหวะไหมส้นเท้าไหมสะโพกไหมหน้าอกไหม ตอนนี้ ชายโครงเป็นแผลหมดแล้ว ซ้ายขวาครับ แล้วย่อ เยี่ยมซ้ายขวา ขอคมคมปะ ปะข้อศอกเราเป็นเหมือนใบมีดรอบต่อไปซ้ายย่อขวาย่อ ซ้าย ย่อขวาย่อ สวยงามมาก สองรอบสุดท้าย four three two jumping jack out in ทุกคนครับเวลา jumping jack นะฮะพยายามใช้ปลายเท้า อย่าให้ส้นเท้าของคุณกระแทกเด็ดขาด เกร็งหน้าท้องขากว้างขึ้น เร็วขึ้น
Option อย่าลืมนะเออ
เอา combo ที่หนึ่ง และที่สองมารวมกันโอเค ขาซ้ายอยู่ด้านหน้า ขึ้นทางบ้านพร้อมไหมทุกคนพร้อม Come on ซ้ายขวาซ้าย jab cross upper shuffle back scissor หันซ้าย jab ซ้ายสอง ตัด แล้วย่อ ตัดแล้วย่อ
ไปต่อ
เยี่ยมเอามารวมกันเลย ซ้ายครับ ตัดแล้วย่อ ทุกคนทำได้ ทุกคนทำได้ Come on เราจะไปจนกว่า มันจะตัดเพลงเรา บิดลำตัวเยอะๆย่อ ปับปับ บิด ยังนะ ยังไม่ให้เราหยุดนะ ก้าวขาครับ ตัดคมๆย่อเกร็งท้องเกร็งขา footwork ทุกอย่างเหมือนเดิม ทางบ้านน่าจะเริ่มคล่องแล้วกับ combo หนึ่งและสอง ทำเหมือนเดิมนะก้าวขามามากขึ้น ก้าวขาครับไปซ้ายขวาซ้ายจ้า shuffle โน้มตัว หันซ้าย ตัด แล้วย่อ สวยงามสวยงาม cardio track ทุกคนให้ได้รับรู้ถึง feel หัวใจที่กำลังเต้นอย่างรุนแรงตอนนี้ ขออีกหนึ่งรอบได้ไหม One more
ได้เลย
ไป เฮ้ย scissor ครับ และศอก ตัด One more Check your feet ไหวนะ ไหวนะครับ
เราจะสู้ไปด้วยกัน
ทุกคนครับ ขออีกหนึ่งรอบกับ combo นี้เอาให้คล่องไปเลย ถ้าเกิดว่ายังไม่คล่องเดี๋ยวเปิดคลิปนี้อีกรอบหนึ่งโอเค
ไป แล้วเราแข็งแรงไปด้วยกัน
แข็งแรงไปด้วยกันครับขาซ้ายอยู่ด้านหน้าทุกอย่างเหมือนเดิมหนึ่งและสอง
ไป
วิ่งนิดหนึ่งวิ่งนิดหนึ่ง โอ้ยวิ่งถอยหลัง หันซ้าย ตัดแล้วย่อ วิ่ง ใช่ครับ ทางบ้านสามารถ marching ได้ตลอดเวลา เอาที่ทุกคนสามารถทำได้ โอเค สองรอบสุดท้าย cardio ทุกคน cardio ครับ เหนื่อยนิดนึง ถ้า cardio ไม่เหนื่อย แสดงว่าไม่ใช่ cardio รอบสุดท้ายครับ มีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งรอบ ไกลที่สุดในชีวิตครับ เฮ้ สุดท้ายของจริง ก่อนที่เราจะ cool down กันในวันนี้ครับ one more ย่อลึกๆ ย่อลึกๆโอ้ drop the beat ช้าลงนิดนึง ค่อยๆ drop heart rate ลงครับ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ยืนขาเท่ากัน ยกการ์ด four jab four upper สี่ สาม uppercut สี่ที หมัดเสย เล็งที่คาง หมัดตรงเล็งที่จมูก ดันหัวไหล่ไปด้านหน้าด้วยครับ ย่อ โน้มตัวมาด้านหน้า หมุนหัวไหล่เป็นเลขแปด two more เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้โอเคไหม เชื่อว่าทุกคน อยู่ด้วยกันจนจบแน่นอนใช่ไหมครูทิชา
แน่นอน
โอเคท่าใหม่ครับศอกตัดขวาซ้าย ลดความหนักลงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอ drop heart rate ลง บิดส้นเท้า บิดสะโพก บิดหน้าอก count down ห้า สี่ สาม สอง ก้มลงไปแตะปลายเท้านิดนึงครับ ต้นขาด้านหลังจากการวิ่งเมื่อกี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆครับไขว้ขาซ้ายไปทางขวา เอี้ยวลำตัว ยืดในส่วนของหน้าท้องด้านข้างนะครับ เพราะเราบิดลำตัวค่อนข้างเยอะ เปลี่ยนข้างครับ ขาขวาอยู่ด้านหลัง เอนตัว หน้าท้องด้านข้าง ยิ้มเข้าไว้ทุกคน ขากว้างครับ หัวไหล่ข้างขวา ทุกคนย่อขาลงเปิดหัวเข่ากว้างๆครับ ยืดต้นขาด้านในไปด้วย หัวไหล่จากการออกหมัดในวันนี้ หัวไหล่ยังอยู่นะครับคุณคิด เปลี่ยนข้างครับ สุดยอดมากทุกคน หายใจเข้าลึกๆ โอเค ทุกคนยืนตัวตรงครับ ต้นแขนด้านหลังข้างขวาฮะ จากการเหยียดแขนของเราในวันนี้ เปลี่ยนข้างครับ โอเค มือประสานด้านหน้าครับ ผลักข้อมือออกไปไกลๆ โน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย ให้รู้สึก feel ที่กล้ามเนื้อหลังส่วนบนครับ ช่วงสะบัก และสุดท้ายกล้ามเนื้อที่สำคัญที่สุดครับ หัวไหล่ด้านหน้าและกล้ามเนื้อหน้าอก จากการออกหมัดวันนี้เหยียดออกไป เงยหน้า เก่งมากทุกคน เย้
ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนมาร่วม challenge กับ Muaythai Fit Dance by CCC ไปด้วยกันนะคะ